สวัสดีทุกท่านด้วยผมตอนนี้คุณอยู่ผมเอิร์ธเอเคไฮบันเนอร์นะฮะสำหรับครั้งนี้ผมเราอยู่ในช่วงของ Pokemon Story ผมเป็นช่วงที่ผมจะมาพูดถึงประวัติของตัวละครในโปเกมอนนะผมสำหรับครั้งนี้เราจะมาพูดถึง main หลักของหนังสือการ์ตูนโปเกมอนเลยนะผมก็คือ Pokemon Special นั่นเองนะผมสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของ Ruby กันนะครับผม Ruby นะฮะเป็นเด็กหนุ่มผู้รักสวยรักงามนะผมมีความฝันที่อยากจะเป็นแชมป์เป็นในการประกวดโปเกมอนทุกรูปแบบในภูมิภาคโฮเอ็นนะผมแต่เขานะผมเกลียดการ battle มากเพราะว่ามันจะทำให้โปเกมอนสกปรกมอมแมมนะผมแต่สำหรับความสามารถด้านการ battle ที่สูงมากนะผมแถมยังเป็นลูกชายของหัวหน้ายิมนะผมเซนลี่หรือว่านอร์แมนนั่นเองนะผมผู้ใช้โปเกมอนสาย normal ที่แข็งแกร่ง Ruby นะผมปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มที่ 15 นะผมตอนที่ 181 นะผมในรถบรรทุกเขาต้องย้ายจากเขตจอนโตมาที่โฮเอ็นเนื่องจากพ่อเขาเปิดยิมอยู่ที่นั่นนั่นเองนะผมแต่พอมาถึง Ruby ก็ได้หนีออกจากบ้านไปทันทีเนื่องจากพ่อเขาอยากให้ตนนะผมเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งแต่ตัวเขานะผมอยากเป็นนักประกวดโปเกมอนซะงั้นนะฮะเขาได้เดินทางตามไปยังเมืองต่างๆนะผมเพื่อเข้าประกวดโปเกมอนนะผมแต่ระหว่างทางเขาก็ได้พัวพันกับทีมออควาและแมกมานะผมที่ต้องการที่จะปลุกเทพแห่งมหาสมุทรไคโอกานะผมและเทพแห่งผืนแผ่นดินกาดอนนั่นเองทำให้ Ruby ผมต้องใช้โปเกมอนของเขานะผมในการต่อสู้ทั้งที่เขาเกลียดการต่อสู้มากนะผมแต่กลับมีความสามารถด้านการต่อสู้โคตรสูงโคตรงงนะผมทั้งที่แม่งไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะเขาไม่ได้เกลียดการต่อสู้ตั้งแต่เกิดหรอกครับเมื่อก่อนเขานะผมรักการต่อสู้และผจญภัยมากแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งนะผมเมื่อ5ปีก่อนเขาได้มาเยือนที่เขตโฮเอ็นนะผมแล้วก็พ่อของเขาผมต้องการเข้ามารับบททดสอบการเป็นหัวหน้ายิมนะครับผม ทำให้เขาได้พบกับลูกสาวของดร.โดอามากินะผมแซฟไฟร์เขาตกหลุมรักผู้หญิงคนนั้นนะผมเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยและรักสงบนะผมเขาทั้งสองนะผมสนิทกันมากนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งนะผมโบมันด้าป่านะผมได้เข้าโจมตีแซฟไฟร์นะผม Ruby คิดอย่างเดียวก็คือต้องปกป้องแซฟไฟร์ให้ได้นะผมเขาใช้โปเกมอนที่เขามีทั้ง3ตัวก็คือเราโพชิน่าและสกิตตี้นะผมโค่นโบมันด้าลงได้ด้วยความโกรธเกรี้ยวนะผมแต่เขาได้รับบาดเจ็บที่สาหัสที่ศีรษะเช่นเดียวกันด้วยท่าทางและการต่อสู้ที่ดูแข็งแกร่งเกินวัยของเขานะผมทำให้ซัฟไฟร์นะผมผู้หญิงที่เขารักนั้นนะผมบอกว่าเขาน่ากลัวหลังจากนั้นนะผมพวกเขาก็แยกจากกันเนื่องจากว่าพ่อของเขาสอบไม่ผ่านการคัดเลือกนะผมเขาจึงต้องย้ายไปที่โฮเอ็นนะผมเขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่ทำให้ซัฟไฟร์กลัวเพราะการต่อสู้เขาจึงตัดสินใจนะผมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการหันไปเดินเส้นทางของแห่งการประกวดโปเกมอนแทนและปกปิดรอยแผลนะผมจากการต่อสู้ไว้ที่หมวกสีขาวใบโปรดของเขา หากใครนะผมยังสนใจเรื่องราวของ Ruby ผมก็สามารถหาอ่านได้ที่ Pokemon Special เล่มที่ 15-22 นะผม ซึ่งเป็นเรื่องราวของ Ruby และ Sapphire เต็มๆเลยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ผมก็คงจะทิ้งเรื่องราวของ Ruby ไว้เพียงเท่านี้ ผมคงจะไม่ spoil ทั้งหมดนะผมทิ้งไว้ทุกท่านสามารถไปหาอ่านกันได้ผมเพราะโดยส่วนตัวผมบริโภคของแท้นะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าอยากได้เรื่องราวอื่นๆนะผมของตัวละครใน Pokemon Special ผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือไปบอกกันที่ Facebook ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะ คงจะไม่ทำเกี่ยวกับในเกมโปเกมอนอะไรแบบนี้แล้วนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มโดนเล่นเรื่องลิขสิทธิ์แล้วนะผมเกี่ยวกับทางด้านของ Nintendo นะผมเริ่มจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ของเกมแล้วนะผมก็จะมาทำด้าน story นี้แทนนะผมรวมถึงผมอาจจะ มีเพิ่มเติมนะผมทางเนื้อเรื่องของด้านยูกิมาบ้างนิดนึงนะผมเพราะว่าจะคิดว่าน่าจะทำแบบควบคู่กันไปเลยนะครับผมเพื่อความที่จะไม่เบื่อบ้างอะไรอย่างนี้เปิดแนวทางอื่นๆบ้างนะผมนอกจากโปเกมอนไปนะผมว่าพักหลังผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มเบื่อพอสมควรแล้วเพราะผมก็ตอนนี้ก็เล่นโปเกมอนแทบทุกภาคแล้วนะผมรอเล่นภาคUltra Sun Ultra Moon อยู่นะฮะรอมันออกมาผมเอามาเล่นแน่นอนนะผมแต่ว่าอาจจะไม่อัดลง YouTube นะครับผมแล้วครั้งนี้ผมก็คงขอลาไปก่อนเจอกันข้างหน้าสวัสดีครับ